สวัสดีครับวันนี้อยู่ในรายการ Gm gamer tv อีกครั้งนะครับ ก็มาอยู่กันในเกม Minecraft นะครับ ก็วันนี้ ผมจะมาสอนสร้างประตูเซเว่นนะครับ ก็ก่อนอื่นครับคุณต้องเตรียมไอ้อันนี้ครับแล้วก็หินแดงแล้วก็บล็อกไม้แล้วก็ แท่นหินแล้วก็ ผมไม่ได้แล้วก็บล็อกกระจกแล้วก็บล็อกอันนี้นะครับ ก่อนอื่น คุณเรียง บล็อกกระจกอย่างนี้ก่อนครับ หนึ่ง สองแล้วก็เว้นไว้สัก หนึ่งสอง เว้นไว้อย่างนี้นะครับ ทุกคนเตรียมบล็อกนี้ขึ้นมาครับ วางหลังบล็อกกระจกครับ นี่ครับจะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วทุกคนวางตรงนี้ นี่ครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วให้ทุกคน วาง บล็อกไม้ครับ วางหินแดงไปข้างบนนะครับ พอวางมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ วางวางนี่ครับแล้ว แล้วก็ ถ้าคุณวางไอ้ทอสนี้ครับ นี่ ครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับถ้าคุณคลิกครับ ครับ ครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับแล้วทุกคนกดเลื่อนอีกนะครับ แบบนี้นะครับ ให้ขุดลงไปสักประมาณ นะครับจากนี้ครับสองบล็อกอย่างนี้ครับขุดลงไปครับ แล้วก็ ขุดจนมาถึงที่บล็อกนี้ครับ นี่ครับ ให้คุณวางหินแดงครับ ครับวางมาเลยครับ แล้วก็ให้คุณ บล็อกอะไรก็ได้อุดจับ อ่าแล้วก็ทำเหมือนกันกับฝั่งนู้นครับ ถ้าเหมือนกันเลยนะครับแต่ผมบล็อกนี้มา แล้วก็มาบล็อกเหมือนเดิมนะครับ ครับแล้วก็คุณเอาอันนี้วางเหมือนเดิมนะครับ ก็เหมือนกับเมื่อกี้เลยครับ นี่ครับ ครับแล้วก็คุณวางบล็อกอะไรก็ได้ครับตามใจชอบ ผมจะวางบล็อกนี้นะครับ ก็ฝนตกแล้ว อันนี้ไม่ต้องวางก็ได้นะตามใจผมจะตกแต่งเลยนะครับ วางเพื่อตกแต่ง วางการตกแต่ง วางแบบนี้ วางไปเลยนะครับ อันนี้อย่าวางครับตกครับ มันจะ นี่ครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วคุณวางแป้นนี้ไปเลยนะครับวางไว้ งั้นเราลองเหยียบดูครับมันก็จะเปิดให้คุณ ครับ พอมันเปิดให้คุณคุณก็รีบเดินมาเลยครับ มาเดี๋ยวเดี๋ยวผมแก้นะ เปิดก่อนไป อุ้ยหนีบไม่ทัน เอ้าไม่ดีดเหรอ นะครับมันก็จะเป็นประตูเซเว่นนะครับ เดี๋ยวมันจะเดินไปฝั่งนี้ครับ นี่ก็ประตูเซเว่นของเรานะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไปก่อนนะครับ